วิ
จ้ะ
ข้างหลัง
อืม <laughs> โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs>
อ้าว หนูให้ของขวัญพี่คนเดียวแล้วพี่ไม่ให้อะไรหนูเลยเนี่ยนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ให้ตั้งเยอะแล้ว
จริงอ่ะ
<laughs>
อะไรอ่ะ แกะได้ปะ
ชิปมานะ ชิปมาจากต่างประเทศนะ ไม่รู้ติดโควิดมาเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่สูตรหรอก ไม่ใช่แจ็คเก็ต
ไม่แน่ใจนะลองเปิดดูนะ
อะไรอ่ะ
ชอบไหมคะ
ก็วันนั้นขอซื้อพี่เขาไม่ขาย
<laughs> เพราะว่าหนูซื้อมาแล้วไง ขี้เหอะ หล่อที่สุดในโลกเลย
พอดีไหม พอดีไหม
สุดยอดเลย
จริงนะ
จะใส่ after party พรุ่งนี้เลยเหรอ
นะไม่เดี๋ยว
มันดูหนาวไปปะ <laughs> อ๋อมีคนขี้เหอะ
เอ๊ะโอเค
เป็นของขวัญให้คุณสามีนะคะ
เย้ ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> I love you ที่สุดในโลกโลก
พี่ไม่มีอะไรให้เลยอะ
โอ้พี่ให้มาเยอะแล้ว